นี่คือสมเด็จวัดระฆังอนุสรณ์122 ปี นะเพื่อนๆ เห็นไหมว่า อนุสรณ์122 ปีเนี่ย พระเพิ่งจะอายุแค่เท่าไหร่มันปี37ใช่ไหม31 ปี เพื่อนๆจะเห็นว่าลักษณะของพระเนี่ยเขาจะมี ลงแว็กเคลือบผิวอยู่ เห็นไหม การลงแว็กเคลือบผิวอยู่เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของพระวัดระฆังเลย นะครับนะ พระที่ไม่ใช้นะเขาจะมีเอกลักษณ์แบบนี้ แล้วดูกระบวนการผลิตพระยุคใหม่ ขอบข้างเห็นนะ ขอบข้างเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลย นะครับเพราะเกิดจากแม่พิมพ์เหล็ก แม่พิมพ์ยุคใหม่เนี่ยขอบข้างมันจะเท่ากันหมดการแกะแม่พิมพ์เนี่ย มันจะเป็นตัวระบุถึงเครื่องไม้เครื่องมือแต่สูตรเนื้อเขาเนี่ยมันสูตรเนื้อของวัดระฆัง ใช่ไหมเนี่ยความเก่าของพระอายุ30 ปีเนี่ยมันยังไม่แห้งใช่ไหมเนื้อมันก็ยังเหนอะยัง เราจะมาใช้วิธีการดูโค้ดดูตาปั๊มอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างองค์เนี้ย องค์นี้108 ปี เห็นไหม108 ปีเนี่ยเมื่อเทียบกันละ อายุห่างกัน พระอายุห่างกัน20 ปีใช่ไหม118 ปีนี้2523 เพื่อนๆเห็นไหมว่า เนี่ยเขามีแว็กเคลือบอยู่นะ ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่านี่แหละเขามีแว็กเคลือบอยู่ นะ และที่สำคัญอะไรรู้ป่ะเราจำสูตรเนื้อได้ เราก็สามารถจะเข้าใจหรือว่านี่คือสูตรเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอันนี้รุ่นอนุสรณ์108 ปีเพื่อนๆเห็นไหมว่าความแห้งของพระ40 ปีใช่ไหม40 ปี เห็นนะ แล้วทีนี้ มาเจอกับ วัดระฆัง100 ปี เนื้อเหลือง นะวัดระฆัง100 ปีเนื้อเหลืองแบบหนาเห็นไหมเนี่ยหนากว่า แบบธรรมดา เนี่ยเห็นไหมนี่เป็นพระมาตรฐาน108 ปีแต่เนี่ยคือวัดระฆัง100 ปีแบบหนาเห็นไหม ความแห้งเขานี่ เราดูด้วยตาเปล่าเราก็จะรู้แต่หลายๆคนที่ไม่เคยเห็นเนื้อเหลืองเนี่ยเขาก็จะมองว่านี่คือพระเก๊นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่าเขามี มีผิวที่เหมือนแว็กอ่ะลงเอาไว้อ่ะ นะไม่ใช่คราบแป้งนะ แต่มันเป็นคล้ายๆกับเขา ลงเทียนเอาไว้ใช่ไหม นะ พอเราเห็นแบบนี้นะเราเข้าใจ ธรรมชาติของการสร้างพระวัดระฆัง นะครับและเนี่ยนี่คือ วัดระฆัง100 ปี 2515 นะ เราดูความแห้งเราดูกระบวนการผลิตและเหนืออื่นใดนะเพื่อนๆสังเกตดูนะลักษณะเส้นซุ้มของพระเนี่ย นะที่เป็นพระของวัดระฆังเนี่ยเส้นซุ้มเขาจะไม่เหมือนพระเก๋ นะครับ เนี่ยอย่างพระเก๋เนี่ยนะ เส้นซุ้มใหญ่ นะองค์พระก็บิดเบี้ยวอันนี้เป็นพระถอดพิมพ์มาทำแม่พิมพ์ใหม่และใช้เครื่องมือที่ทันสมัยในการกดมันถึงจะทำให้เกิดซอกลึกนะครับเนี่ย ทำให้ดูเหมือนเก่า แต่เป็นพระปลอมที่สร้างหลังปี 2520 นะครับเนี่ยแล้วเพื่อนเห็นไหมถ้าเพื่อนๆดูกายภาพของพระแท้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยเขา มีเอกลักษณ์เหมือนกันเลย นะครับเห็นไหมลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยมันไม่ได้ตั้งชันเหมือนกับพระเก๊เลย นะครับและเอกลักษณ์พิมพ์ทรงของพระเห็นไหม เอกลักษณ์พิมพ์ทรงเนี่ยเขาสง่างามนะช่างที่ออกแบบแกะแม่พิมพ์เนี่ย เขาจัดวางองค์ประกอบได้อย่างสมส่วนนะครับ แล้ว เราก็มาดู ที่ผมบอก เนี่ย พระเป็นร้อยปี กุวัดสามปื้ม เพื่อนๆเห็นเนื้อหาแบบนี้ละ นะ คราบแบบนี้ พระวัดสามปื้มนี้เป็นพระบรรจุกรุนะครับได้รับชื่อเสียงโด่งดังก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับช่วงอินโดจีนเนี่ย วัดสามปื้มเขาเปิดเจดีย์แล้วก็นำพระออกมาแจกให้กับตำรวจทหาร เห็นไหม เราดูคราบความเก่าแบบนี้ออก เราก็สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ย นี่นะนี่คือพระเก่า แล้วพอเราเข้าใจสูตรการผสมเนื้อเนี่ย นะสูตรเนื้อเนี่ยมันเป็นสูตรพระเนื้อผง นะคาบกุแบบนี้เราสามารถจะเปรียบเทียบกับกุของบางขุนพรหมได้ไหมเปรียบเทียบกับกุของวัดเงินคลองเตยได้ไหมหรือเปรียบเทียบกับพระกุที่ไหนก็ได้นะครับพระปิลันก็มีกุแบบนี้ใช่ไหม เพื่อนๆนะเดี๋ยว เอาพระปิลันให้ดูว่า พระปิลันแบบที่ เนื้อขาว บรรจุกรุ คราบเขาเนี่ยเห็นนะ เพื่อนๆเนี่ย คราบกุของพระปิลัน เดี๋ยวนะ เลนมันไม่ชัด คือ เราศึกษาเรามีของอยู่ที่ตัวเราอะ เราจะเห็นเลยว่า ลักษณะของการเกิดคราบกุแบบนี้นะเนี่ยนี่ที่เป็นอย่างนี้ นะคราบไขวัว ที่เขาบอกคราบไขวัว นะไม่ใช่ฟองเต้าหู้นะแบบนี้คราบไขวัว นะ มันเหมือนกับเวลาที่ดูแม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวอะนะครับเวลาเขาต้มกระดูกนะมันก็จะเกิดไขขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นฟอง นี่คือพระปิลันนะครับแล้วเพื่อนๆก็มาสังเกตดูว่า ไอ้ความเก่าของคราบที่มันคุมแบบนี้ นี่เห็นนะ นี่ มันเป็นชั้นหนาขนาดเนี้ย ก็คือคราบที่มันเกิน100 ปีอ่ะเห็นไหม นะคราบแบบนี้นะ ไม่ใช่ฟองเต้าหู้นะนี่คือคราบไขวัวที่เกิดขึ้นกับพระที่บรรจุกรุ ใช่ไหม นี่นะ มันค่อยๆเกิดขึ้นมาและสีสันของเขาเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ ถ้าเป็นสีเดียวกันปืดเดียวกันเนี่ยแสดงว่ามันเกิดจากกระบวนการอำพรางปลอมแปลงเนี่ยเห็นไหม องค์นี้ เนี่ยอยู่ในยุคใกล้เคียงกัน ราวๆ 2,400 ต้นๆใช่ไหม นี่ กุสามปื้มสร้างเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้หรอกครับแต่ว่าเปิดกุในปี 2485 เท่าที่เราทราบได้ นะ แล้วเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆนะ ธรรมชาติความเก่ามีหน้ามีตาแบบนี้นะครับ กุสามปื้มนี้เป็นพระที่มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะบอบบาง9 องค์ใน 10 องค์เนี่ยส่วนใหญ่จะหัก ชำรุดเสียหายนะครับ เรามามีโอกาสได้เจอองค์สวยๆสมบูรณ์แบบนี้น้อยมากนะครับนี่เป็นพระในตำนานละไม่ประสบพบเจอกันทั่วไปหรอก ถ้าบอกว่าเดินเขี่ยตามสนามเจอแบบนี้เนี่ย แสดงว่าไอ้คนพูดน่ะมันโม้ นะครับมันไม่เคยมีของจริง นะครับ คือวงการพระเครื่องวันนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่กลับดำเป็นขาวเห็นอะไรเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นสองดอกจิกเป็นสเปโตรไปหมดละ นะ ความแท้มันแท้ที่พระ ถ้าเพื่อนๆยังดูไม่เป็นเพื่อนๆก็ต้องฝึกก่อนทำความเข้าใจก่อนว่า เฮ้ย ความแท้มันเกิดจากอะไร เคยถามใครไหมว่าที่เขาบอกว่ามันแท้มันแท้เนี่ยมันแท้เพราะอะไรครับ เห็นไหม ไม่ใช่เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดต่อแผ่วเบาอย่างแมวข่วน มีรอยคู่ปูไต่ตะไคร่น้ำรูพุนปลายเข็ม อะไรอ่ะมึงพูดอะไรของมึงอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยเราดูร่องรอยการผลิตแบบนี้ นี่เป็นพระยุคไหน ปัจจุบันเนี่ย แค่จะหาดูรูปเนี่ยก็ยังยากแล้วใช่ไหมครับแล้วดูดิว่า ความเก่าเนี่ยนะ แยกได้ออกไหม ดูตาเปล่าเราแยกออกไหม ดูตาเปล่าเราก็แยกออก แต่ถ้าคนดูไม่เป็นเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะคนดูไม่เป็นเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้คราบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดยังไงมันก็เกิดจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกนะครับแล้วเพราะอะไรเขาถึงเกิดคราบ เพราะเขาบรรจุอยู่ในสถานที่ ปกปิดมิดชิดนะครับแล้วมีความอุณหภูมิ ชื้นอุณหภูมิ แห้งความร้อนอะไรเนี่ยมันเลยทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับสิ่งเดียวแหละที่เราจะทำความเข้าใจได้ เราต้องเห็นของจริง แล้วโอกาสที่จะได้เห็นของจริงอ่ะ ก็ต้องดูกับคนที่เขามีพระแท้นะครับ ใช่ไหม พระแท้แท้ที่ไหนแท้ทุกที่ แต่คนที่เขาไม่มีความรู้เขาก็จะไม่เข้าใจว่า มันแท้เพราะอะไร